แต่ตอนนี้ 20 บาทรักษาทุกสายเห็นไหมสายไหนอ่ะสายนโยบายรถไฟฟ้าไงเนี่ย20 บาททุกสาย มาดูซิว่านะครับเพื่อนๆจะใช้บริการ 20 บาททุกสายอย่างไรบ้าง พออ่านจบแล้วพรรคประชาชนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะเอาคนเห็นด้วยก่อนเอาคนเห็นด้วยก่อนแต่เปิดลงทะเบียนผ่านทางรัฐในสิงหาคมนี้เริ่มจะใช้จริงวันที่ 30 กันยายนกรมการขนส่งทางรางบอกขึ้นราคา 20 บาทดันผู้โดยสารรถไฟสายสีแดงและสายสีม่วงโตอย่างต่อเนื่องงั้นนะ บอกว่าอย่างไง 20 บาทตลอดสายกำลังจะเป็นจริงในอีกไม่เกิน 5 เดือนตามที่รัฐบาลประกาศไว้จะเริ่มดำเนินการภายในวันที่ 30 กันยายน 2568 นี้ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมายืนยันนั่งยันนอนยันว่าค่ารถไฟฟ้าสายรถไฟฟ้าสูงสุด 20 บาทตลอดสายเชื่อมต่อ 8 สายทาง สามารถใช้ได้จริงในวันที่ 30 กันยายนแต่ผู้โดยสารที่ใช้สิทธิ์ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อยืนยันตนเอง